สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวสุรินทร์ถิ่นคแมนนะคะ วันนี้ได้ส้มตำนะคะ เด็ดๆเลยนะคะควบคู่กับขนมจีนนะคะ แล้วก็แคบหมูนะคะ ผักสดๆเลยนะคะ มาทานกันนะคะทุกคน ผักสดๆ อืม อร่อยมากนะคะ อะไรนะน้องโฮปอ๋อจ้ะ ช้อน กินมืออร่อยกว่า
อืมกินมืออร่อย
สีแบบ ผักกรอบมาก
กรอบให้น้องกิดะตึ
อืมสดๆเลย อืม แซ่บเหงื่อแตก อุ้ยจอนอ่ะ